โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ จะมา ทดสอบนะครับว่าไฟตอนนี้ไฟมันร้อนแล้วนะ อืม ผมก็จะมาลอง เอามือจิ้มนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมัน โอ้มันจะร้อนยังไงครับ ไปดูเลย โอ้ร้อน นิดเดียวพอ อ้ายร้อนร้อนร้อน ดูครับ สีขาวมาจากไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยว แกะทิ้งแม่ง มา เราจะลองใช้ ไม้แล้วกัน สังเกตไหมครับ อืม ก็มีสีขาวติดมานิดนึงนะ แต่ จะมาใช้มือครับ ดูครับ อืม อืมอืมอืม มันจะเหมือนอะไร เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนก้อนอะไรสักก้อนนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า แล้วก็ จะมาทดสอบวันนี้ไปเรื่อยๆกัน เออ บ๊ายบาย